เลยกูมีในไซน์ได้เป็นจังหวะแบบว่าฟรีไฟไลน์เชิญพวกมึงไปสดับในคอควายเปรี้ยวกับพวกกูว่าแน่นอนไม่รอดตายไม่รอดตายแต่กูโยกโยกมันเอาไปคัดกูโยกโยกซัดมึงไปไกลถึงนอกโลกชื่อเสียงกูดังจะชั่วคนและกูต่อให้หมัดเดียวส่งกลับไปยมมันโลก
ปีนี้กูจะพังงาดซัดหมัดเดียวพวกมึงน่ะลอยไปอวกาศพวกกูต้องเป็นที่ประจักษ์ใน skill ของมิดไนท์มึงมาท้ากูมึงใช้สมองมึงคิดไหมไปแค่เบี้ยชั้นล่างมึงอย่าทำตัวมาสูงตอนกูจัดทัพเหมือนยกทัพอสูรด้วยพลังของกูกูทำแก๊งมึงเดี้ยงมึงอย่าอาปากเดี๋ยวกูก็ยัดด้วยลูกเกี้ยงถอยเวทฮะเฮ้ยเชียอะไรวะเนี่ยแกกูเดินมามิดไนท์ซันจะพังงาดไว้เวน
เลยกูมีในไซได้เป็นจังหวะแบบว่าฟรีไฟไลน์เชิญพวกมึงไปสดับในคอควายเปรี้ยวกับพวกกูว่าแน่นอนไม่รอดตายไม่รอดตายแต่กูโยกโยกมันเอาไปคัดกูโยกโยกซัดมึงไปไกลถึงนอกโลกชื่อเสียงกูดังจะชั่วคนและกูต่อให้หมัดเดียวส่งกลับไปยมมันโลกระวังเลื่อนมึงจะซิปเมียมึงชอบกูเชลีเดินมันกระซิบแล้วตัวไหนที่บอกเจ๋งกูไม่เห็นสักนิดแล้วมึงจำไว้กันไอสัตว์นะว่าบอกกูโยชิไอ้เหี้ยไม่แก๊งกูชื่อมิดไนท์ซันไอสัตว์อย่ามากวนตีนเก็บปากไว้แดกข้าวอย่ามาเห่ากับคนจริงที่มึงรอดตายไม่ได้เพราะว่าพวกมึงดวงดีเจอกันรอบหน้าแน่นอนว่าพวกมึงโดนยิงไอ้สัตว์กูฮุกจนพวกมึงเล่นกระอักบารมีกูสูงชันอย่างกับกูเป็นกษัตริย์เพชรก็คือเพชรมันไม่ต้องกี่กันหลัดและอยากเจอกูมากเหรอมึงก็มาดิไอ้สัตว์กูจะจำไว้สัตว์ว่าอย่ามาเปรี้ยวใส่กูเรื่องมันกูต่อยโหดระดับปรมาจารย์ครูสู้กูไม่ได้มึงก็ไปหนีกลับรูแล้วมึงจำไว้สัตว์ว่ามึงไม่ใช่เรื่องศัตรูของกูไอ้สัตว์เก่งกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่กับกู ไอ้เหี้ย เลยกูมีในไซน์ได้เป็นจังหวะแบบว่าฟรีไฟไลน์เชิญพวกมึงไปสดับในคอควายเปรี้ยวกับพวกกูว่าแน่นอนไม่รอดตายไม่รอดตายแต่กูโยกโยกมันเอาไปคัดกูโยกโยกซัดมึงไปไกลถึงนอกโลกชื่อเสียงกูดังจะชั่วคนและกูต่อให้หมัดเดียวส่งเลยกูมีในไซน์ได้เป็นจังหวะแบบว่าฟรีไฟไลน์เชิญพวกมึงไปสดับในคอควายเปรี้ยวกับพวกกูว่าแน่นอนไม่รอดตายไม่รอดตายแต่กูโยกโยกมันเอาไปคัดกูโยกโยกซัดมึงไปไกลถึงนอกโลกชื่อเสียงกูดังจะชั่วคนและกูต่อให้หมัดเดียวส่งกลับไปยมมันโลก